ชอบความสามารถพี่แกอะ เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่เหมาะสำหรับสายชาร์จสุดๆเลยอะ จริง ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ แมว ไปพุ่มไม้ทำไมอ่ะ สวัสดีครับ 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 มีกระสุนนัดเดียวก็ลั่นเข้าหัวเลยวะโคตรฟุกเลย เฮ้ย กระสุน reload ไม่เสร็จ พันยาก่อนดีกว่า เฮ้ยมีคนใส่ skill นั่นมาเหรอ บนหัวผม หุ้ย วู้ บ้าบอ เดือดเกินไปหรือเปล่า มันจะเดือดเกินไปหรือเปล่า ไม่มียาเลยไม่มียาเลย เก็บอะไรมาวะ โอเค รู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้นนะ เฮ้ยทุกคน ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ปะ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
Two thousand years later.
เอ้ยไม่ตายว่ะ <laughs> ไม่ตายเฉย เฮ้ยมีคนอยู่ลากบ้าน จบเลยอ่ะไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะโอ้โห เออเศร้าเลยว่ะโทษทีครับทุกคน เกมกำลังมันเลยอ่ะโอ้ ไม่ได้เรื่องเลย อัปเดตอัปเดตใหม่เสียงปืนบั๊กยับเลยอ่ะ
Nope.
ย่า เฮ้ย ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ ชอบอ่ะ ชอบความสามารถพี่แกอ่ะ ผมว่ามันเป็นความสามารถที่เหมาะสำหรับสายชาร์จสุดๆเลยอ่ะ จริง ว้าว ว่าแล้วลืมอะไร ลืมเก็บยานี่ โอเค เข้าหัวเข้าหัว อืมฮึ อ้าวหายละ แน่ดูดิแก เป็นไรวะ โอ้โหดังสี่อุ้ย โถ่เอ้ย ชุบกันทันอีก แต่วงเป็นของผมว่ะ ให้เขาเล่นกันก่อนได้นะช็อตเนี้ย อืม ออกหนึ่ง ดันดันหนึ่งออกหนึ่ง ผมรอเล่นตัวซ้ายดีกว่า มันป้อมได้ มีอะไรของมันปะ รอรอข้างล่างดีกว่า รอฝั่งนี้ดีกว่ายังไงวงมันก็อยู่กับเราอยู่ดี เห็นไหมเนี่ยเห็นนี่ว่า
Nope.
วู้ เดี๋ยวมาเร็ว ขึ้นมาแตกนะ ยังไงครับพ่อหนุ่มผมยาว ขึ้นมาแตกนะขึ้นมาแตกนะขึ้นมาแตกนะ ขึ้นมาแตกจริงๆด้วย ยิงหัวไปสองร้อยสามสิบไม่ตายได้ยังไงวะเฮ้ย ไม่นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮัลโหล เดี๋ยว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  ผมว่าผมยิงหัวไปสองร้อยสามสิบนะเมื่อกี้ถ้า ถ้าผมไม่ผิดอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่แตกอ่ะ โอเค จ้าจัดโกงผมมะเนี่ย โอ้โห แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู